โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Tokyo Marui HI-Capa ห้าจุดหนึ่ง นะครับผม ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมเล่นก็ สี่พันสามร้อย บาท ฟรีค่าส่ง เช็คราคาล่าสุดมือหนึ่งตอนนี้ หกพัน แล้วนะจ๊ะ นะครับ ตัวปืนเดียว หกพัน ปืนญี่ปุ่นก็เท่าที่ทราบนะครับ ตอนนี้ปืน บี บีกันจะขยับขึ้น ใช้คำว่าเกือบทุกรุ่นแล้วกันนะครับ เท่าที่ทราบเกือบทุกรุ่นนะครับ เกือบทุกค่ายขยับขึ้นแล้วตัวละประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับนะใช้คำว่าเกือบทุกรุ่นประมาณนั้นนะ แต่ตัวนี้เห็นราคาล่าสุดแล้ว ขึ้นมาแล้ว ห้าร้อย บาทนะครับนะ ก็เพราะว่าด้วยหลายๆปัจจัยเนาะเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าช่วงนี้เป็นยังไงนะครับนะโอเคมาเปิดกล่องกันนะครับ เปิดกล่องก็จะมีตัวปืนแมกกาซีนนะครับ ตัวป้ายอยู่เลย ตัวติดรางด้านล่างนะครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องติดเพิ่มเองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกก่อนนะขออนุญาตไม่ขยับเขาเยอะนะครับ เพราะว่าปืนเขาใหม่นี่น็อตยึดของเขานะครับ ก็คือใส่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมเป็นรางเสริมนะฮะนี่เลยนะครับก็ให้มันเลยนะจ๊ะก็ลองใส่ดูนะครับ มันเป็นรางแบบเสียบล็อกนะครับ แล้วก็ขันติดนะครับนะอ่ะ body พลาสติกตามสไตล์ปืนญี่ปุ่นนะครับนะอันนี้แส้ทำความสะอาดนะครับนะแล้วมีข้างในอันนี้ด้วยนะครับ ก็คือมีครบนะครับผมอ่าลูกแถมยังอยู่เลยนะครับนะฮะอ่ะมาดูตัวปืนกันนะจ๊ะเอาแม็กออกก่อนนะครับโอ้กล่องยิง Hi-Capa เลย คือใครเล่นปืนญี่ปุ่นไม่ต้องห่วงเรื่องลิขสิทธิ์นะครับเขาได้ลิขสิทธิ์ทุกตัวนะใครไม่เคยเล่นปืนญี่ปุ่นลองดูครับมือสองก็ได้มือหนึ่งก็ได้แต่เลือกสภาพ ถ้ามือสองเนี่ยให้ลองดูตามสภาพที่ท่านจะซื้อเลยกันเพราะว่ามือสองตามกลุ่มซื้อขายมันมีอยู่แล้วครับมีค่อนข้างเยอะท่านก็ลองหาซื้อดูนะครับจะถูกจะแพงก็แล้วแต่ร้านขายหรือแล้วแต่คนขายนะครับนะแต่คุณซื้อกับผมเนี่ยอาจจะมองว่ามันแพงจังวะแต่อย่าลืมนะครับว่าผมเนี่ยเป็นช่างนะครับผมผมมีมีประกันให้ทุกตัวนะครับ ประกันหนึ่งเดือนเนาะนะครับผมมีประกันหนึ่งเดือนทุกตัวนะจ๊ะเออนะครับถ้ามีปัญหาภายในเจ็ดวันท่านสามารถมาเคลมฟรี การเคลมอะไหล่ฟรี มียกเว้นก็คือตกหล่นกระแทกนะครับนั่นคือท่านทำผิดพลาดเองนะครับที่ผมจะรับประกันคือเกี่ยวกับระบบภายในทั้งหมดถ้ายิงติดขัดมีปัญหาตรงไหนมีระบบตรงไหนเสียหายผมแก้ให้แม็กรั่ว โครงอะไรด้านในเนี่ยเสียหายนะครับก็คือถ้าเล่นตามที่ผมแนะนำเล่นตามที่ผมบอกปืนบีบีกันท่านจะไม่พังไวถามว่าพังไหมมันพังแน่ครับแต่เราจะยืดอายุการใช้งานออกไปแค่นั้นเองนะครับผมอย่าไปยิงพิสดารกับหัวยิงอ่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอย่าไปเล่นพิสดารนะครับเล่นแบบให้มันเป็นบีบีกันก็พอเนาะผมมีรับประกันให้หนึ่งเดือนนะครับนะบอกเลยว่าเคลมอะไหล่ฟรีนะครับเพราะว่าบางตัวมันมีโอกาสที่จะผมผิดพลาดในการเช็คก็มีนะครับช่วงแบบรีบๆงานเยอะไม่ได้สังเกตอะไรเงี้ยอ่ะผมก็เป็นคนรับผิดชอบเองไม่ต้องห่วงเนาะนะครับ อ่ะมาดูตัวปืนกันนะครับตัวปืนสภาพภายนอกถือว่าใหม่มาก body เป็นพลาสติกนะครับโครงตัวนี้เป็นไม่ใช่พลาสติกนะตัวนี้เป็นโลหะนะครับมีแค่สไลด์พลาสติกตัว grip จับเป็นพลาสติกนะครับพวกหลังอ่อน safe นกสับตัวไกไกพลาสติกนะครับตัวล็อกแม็กเป็นเหล็กเป็นโลหะนะครับผมนะสไลด์ศูนย์หน้าโลหะศูนย์หลังโลหะนะครับท่อนอกท่อนอกนะครับเป็นพลาสติกนะครับแกน guide rod เป็นโลหะนะครับผมนะ อ่ะมาดูสภาพภายนอกนะครับตัวนี้เป็นยิงลายร่องลึกนะครับ เอ็ม อาร์ พี นะครับ Caliber จุดสี่ห้า Tokyo Marui Made in Japan นะครับ เอ เอส จี เค ตามสไตล์มารุยเลยนะครับ นี่ก็เป็น ยิงลายร่องลึกนะครับจุดสี่ห้านะครับนะ สภาพถือว่าใหม่มากนะครับมาดูข้างในกันปึ๊บดูระบบก่อน safe ใช้ได้กด safe อ่าใช้ได้หลังอ่อนหลังไกลใช้ได้นะครับ มาดูข้างในกันนะครับ ปึ๊บอ่าข้างหลังสไลด์ก็เป็นโลหะนะจ๊ะ ปึ๊บมาด้านในโอ้โห แทบจะไม่เลอะเลยมั้งเนี่ยแต่ผมผ้าดูสิไม่เลอะเลยนะครับปืนใหม่มาก นะฮะ มือหนึ่งหกพันนะครับ โอ้ใครได้ไปนี่สามพันเก้านะครับถูกกว่ามือหนึ่ง อ่าเท่าไหร่วะเดี๋ยวลืม สองพันหนึ่งนะครับถือว่าโอเคนะได้ไปถือว่าคุ้มนะครับ ไม่ต่างจากมือหนึ่งเลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้บีบีกันราคาก็ขึ้น blank gun ราคาขึ้นเลยครับผมเช็คล่าสุดปืนค่ายยูมาเล็กราคาขึ้นน่ากลัวมากอ่ะ ขึ้นแบบ เพ <laughs> ราะคุณ ขึ้นแบบผมตกใจเลยนะครับใครลองไป research หาดูได้พวกปืนงานงานค่ายของยูมาเล็กนะราคาพุ่งแบบ ใจหายเหมือนกันนะ ใครหา blank gun เล่นตอนนี้บอกเลยว่าหน้ามืดแน่นะครับ บีบีกันยังขึ้นกระจิกกระจอกนะครับห้าร้อยพันหนึ่ง blank gun โดดทีพันพันห้าสองพันอุ้ยหนาวนะครับ ใครหามือสองตอนนี้บอกเลยว่า ปืน blank gun ส่วนใหญ่จะอยู่กับคนที่ซื้อไปเล่นแบบจริงๆจังๆแล้วส่วนใหญ่มันเลยหลุดมือสองค่อนข้างยากนะครับตอนนี้ นะ ใครหาก็ต้องรออย่างเดียวครับ นะเรียบร้อยนะครับ ลงจระบีขาวนะฮะ พูดถึงเรื่องบีบีกันค่ายญี่ปุ่นนะครับ ใครที่ไม่รู้พูดยังแต่ขอพูดสักทีหนึ่งนะฮะ พูดสักทีหนึ่งว่าใครที่ยังไม่เคยลองเล่นปืนญี่ปุ่นเปิดใจครับเปิดใจลองเล่นดูแล้วท่านจะหลงรักนะครับด้วยระบบด้วยกลไก คือต่างประเทศเนี่ยถ้าที่ผมเห็นนะคือทั้งคนที่ผมถามเรื่องปืนญี่ปุ่นเนี่ยนะผมก็ผมก็เลยต้องไปสังเกตว่าต่างประเทศเนี่ยเล่นปืนสไลด์โลหะกัน เยอะแต่ว่า กลับกลายเป็นว่าที่ผมเห็นเนี่ยเขาบอกว่าคนต่างประเทศเนี่ยเขาชอบเล่นปืนญี่ปุ่นมากกว่านะครับต่อให้มันเป็นสไลด์พลาสติกเขาก็เล่นแต่เขาก็จะ ใช้แก๊สค่อนข้างแรงนะครับอย่าลืมครับว่าอากาศที่แถบยุโรปเนี่ย เขาจะหนาวกว่าบ้านเราเขาสามารถใช้แก๊สแรงได้เลยนะครับบ้านเราไปติดอย่างหนึ่งคือเรื่องสไลด์โลหะนะฮะแต่ถามว่าเราเปลี่ยนเจ้าตัวนี้สไลด์โลหะได้ไหมเปลี่ยนได้แต่ราคาจะแอบแรงไปนิดนึงถ้าท่านใดไม่ซีเรียสสไลด์ ดับเบิลยู อี ก็ใช้ได้นะครับแต่ต้องเป็นตรงรุ่นมันนะเพราะอุปกรณ์ภายในส่วนใหญ่จะใช้ด้วยกันได้นะครับยกเว้นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะจ๊ะเออนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยมันจะคล้ายๆเบลนะครับเบลตัวคลาสสิกนะฮะ ต่างประเทศเขาเน้นกันมารุอิเป็นหลักเลยนะก็งงกันแถบยุโรปเล่นมารุอินะครับนั่นที่ปืนเป็นสไลด์พลาสติกแต่เขาก็ซื้อสไลด์โลหะใส่นะครับเพราะว่าระบบของเจ้าตัวมารุอิเนี่ยเขาเป็นปืนที่ยิงค่อนข้างแม่นยำไม่ต้อง setting อะไรเลยนะครับเขาแม่นตั้งแต่โรงงานเลยนะครับนะ ก็เลยส่วนใหญ่จะเป็นให้การยอมรับทางแถบยุโรปนะยุโรปเล่นก็พวก มารุอิเป็นหลักผมก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะผมเออผมเอะใจผมก็เลยลองไปดูพูดจริงป่าวะ เอ้าเฮ้ยไอ้เช็ดแม่งก็จริงนี่หว่าส่วนใหญ่เขาจะเล่นกันแต่มารุอินะครับพวกปืนแก๊สนะ นะครับ เล่นมารุอิกันเยอะมากแต่อย่างว่าปืนเขาแม่นตั้งแต่โรงงานไม่ต้อง setting อะไรเลยเปลี่ยนสไลด์ชิ้นหนึ่งโอ้โหแม่งยิงคมจ้านะครับวัยรุ่น อ่ะนี่คือ ข้างนอกนะครับสกรีนแล้วว่า เอ็ม อาร์ พี จุดสี่ห้า เอ ซี พี นะครับเพราะว่ามารุอิมันให้ลิขสิทธิ์มาจากปืนจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ การที่ค่ายไหนได้ลิขสิทธิ์มานี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะ G ซิลิโคนชึก ชึกแล้วก็ชึกที่แม็กนะครับนี่เหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นแม็กมารุอิของแท้ต้อง Tokyo Marui Made in Japan ตรงท้ายแม็กตาม magazine จะมีแบบเนี้ยถ้าเป็นมารุอิแท้เนี่ยแม็กแท้นะจะมีแบบนี้ทุกอันนะครับเป็นยิงลายร่องลึกแล้วแบบนี้ทุกอันนะครับเช็คปืนมารุอิง่ายๆเลยอันดับแรกเช็คแม็กก่อนเลยนะครับอันดับที่สองก็ เจ้าตัวเฟรมกลางนะครับเฟรมกลางเขาเนี่ยจะยิ่งเห็นได้ชัดเลยก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ย Made in Japan นะครับและเรื่องระบบภายในเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าท่านเป็นผู้เล่นธรรมดาทั่วไปท่านจะแยกไม่ออกเนาะแต่ถ้าผมเป็นอย่างเงี้ยผมเป็นช่างเนี่ยบางทีผมมองแวบเดียวผมรู้แล้วว่าข้างในเป็นของค่ายอะไรนะครับใช้ของเดิมไหมเพราะวัสดุการจับผิวสัมผัสมันต่างกันหมดนะครับ <laughs> บอกก่อนนะคือผมอะเล่นบีบีกันมาค่อนข้างหลายรุ่นนะครับแล้วรับซื้อมือสองเนี่ยผมจะสังเกตว่าอันไหนรุ่นอะไรได้บ้างแต่บางทีผมมองจากรูปอะอาจจะมองไม่ได้คมมากนะครับต้องมองตัวจริงแล้วก็สัมผัส feel มันจะต่างกันเลยนะครับ feel ของแต่งกับของเดิมมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วยิ่งเป็นแบบเอาของรุ่นอื่นมาใส่ มันก็จะมองออกนะครับนะเนี่ยตัวเนี้ยยิงมาน้อยมากทำไมผมบอกยิงน้อยมากถ้ายิงบ่อยๆนะครับมันจะถลอกอารมณ์เหมือนปืนเอ ปืนแก๊ส ดับเบิลยู อี เพราะว่ามันตีตรงหัวน็อตนะครับ จะมีหัวน็อตด้านใน ถ้าเป็นปืนอ่าเจ้าตัว ดับเบิลยู อี นะครับเขาจะมีเป็นเหมือนเข็มหลอกนะครับ มันก็จะตีเข้าไปแล้วก็จะเป็นรอย อันนี้ก็เป็นน็อตเหมือนกัน ถ้าตีเข้าไปก็เป็นรอย นี่ไม่มีรอยยุบนะครับ ถือว่าสภาพใหม่มากนะฮะ นะโอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว Marui HI-Capa ห้าจุดหนึ่ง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  วู้ฮู้ นะครับ มาอัดกลาลาสกันก่อนนะครับ กับเจ้าตัว อาร์ หนึ่งสามสี่ นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องอากาศสำหรับเจ้าตัวมารุยนะฮะ เพราะก็รู้กันอยู่ว่า ไม่ว่าอากาศจะเย็นแค่ไหนเขาก็ยิงได้ดีเสมอนะสำหรับค่ายนี้นะฮะ ใครที่ไม่ลองเปิดใจเล่นมารุยลองดูนะครับ ลองดูผมรับซื้อมือสองนี่ผมปลื้มมารุยสุดๆนะฮะอวยอีกแล้วนะฮะค่ายอื่นมันก็ดีนะครับมันดีคนละแบบนะแต่เรื่องความแม่นยำเรื่องความเสถียรเนี่ย แหมต้องยกให้ค่ายนี้จริงๆนะเททั้งใจเลยนะฮะ อ่ะ อัดแก๊สนะครับ อ่า ข้อดีของเจ้าตัวมารุยอีกอย่างหนึ่งคือวาล์วแบบเคลียร์อากาศนะครับ ก็คือยังไงเวลาเราเติมมันเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเต็มหรือไม่เต็ม นะฮะ ถ้าท่านใดเล่นมาอีกครั้งแรกอาจจะตกใจว่าเฮ้ยทำไมกดแก๊สแล้วมีเสียงลมออกนั่นแหละครับนั่นคือเสียงอากาศที่อยู่ในแม็กของท่านพอเรากดเติมปุ๊บเนี่ยจะเป็นการดันอากาศออกเราจะรู้ได้ไงว่ามันเต็มก็คือควันควันขาวๆที่ฟุ้งออกมานั่นเองนะฮะอ่านี่แหละคือข้อดีของมารุยคือแก๊สมันจะเข้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอากาศเข้าเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับนั่นคือข้อดีของมารุยนะครับ อ่ะ speed load นะฮะเราก็โหลดลูกลงไปเลย ใส่บุตรใส่บุตรนะครับ อากาศเย็นๆเนี่ยแหละมารุอินี่คือ number one จริงๆนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ย บ้านเขาอากาศมันหนาวนะทำให้ปืนเขายิงได้แทบจะทุกสภาพอากาศเลยนะแต่ถ้าช่วงอากาศร้อนบ้านเราเนี่ย อาจจะต้อง เป็นใช้ อาร์ หนึ่งสามสี่ แต่เดี๋ยวอาจจะมีแก๊สที่เบากว่านี้ลงมาอีกนะเพราะช่วงที่อากาศร้อนๆเนี่ยเราควรจะ drop แก๊สลงมาอีกระดับหนึ่งนะครับนะเป็นแก๊สตัวตัวเก้ากิโลนะครับ อืมเพราะว่าไม่งั้นเราไปใช้กับมารุอิเนี่ยแล้วช่วงอากาศร้อน อาร์ หนึ่งสามสี่ ก็ใช้ว่ามันก็ใช้ดีนะครับมันก็ใช้ดีแต่ก็มันมีเบากว่านี้นะครับเพราะแนะนำช่วงอากาศร้อนเนาะแต่ช่วงอากาศเย็นๆอากาศประมาณนี้ห้องแอร์เราสามารถใช้หนึ่งสามสี่หรือใช้ อี ที พันได้แต่ถ้าต่ำกว่านั้นนะใช้ อี ที พันได้นะครับไม่ต้องกลัวมันจะแตกนะแต่ต้องเลือกตามสภาพอากาศนะครับนะ มา มาดูความแรงนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผม สามหนึ่งห้า สามหนึ่งห้า สามหนึ่งสอง แก๊สเบา สามร้อยสิบห้า สามร้อยสิบห้า สามร้อยสิบสอง ถามใจดูว่ามันเสถียรขนาดไหนนะครับกับเจ้าตัวมารุ มันก็เสถียรเกินนะครับไปดูความแม่นยำกัน โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะสิบห้าเมตรนะครับมาดูกันว่าผมจะยิงโดนไล่มือนะครับ มาดูกันนะฮะ โชว์สิบห้าเมตร สบายนะครับ ไม่น่าชมมันเยอะเลยแหมมันเขินมั้ง <laughs> โอเคไปดูระยะสิบเมตรกัน โอเคครับมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะสิบเมตรนะครับ โดนแน่นอนไม่ต้องดูหรอก ผมว่ายังไงก็โดน <laughs> บอกแล้วระยะเนี้ยมันสบาย พลาดแค่สองนัดแรก <laughs> โอเคไหมยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนว่ามีปัญหาด้วยจ้านะครับอันดับต่อไปนะครับเราเล่นเสร็จแล้วนะเอาแม็กออกก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นการ step ง่ายๆนะครับแก๊สคาแม็กไว้ได้เลยนะครับเพราะแก๊สรุ่นใหม่ๆมีซิลิโคนในตัวอยู่แล้วท่านไม่ต้องกังวลว่ามันจะกัด O-ring ขาดนะครับแต่อย่าอัดจนเต็มถ้าอัดเต็มเนี่ยมันจะทำให้เจ้าตัวแม็กมันอาจจะบวมได้ในช่วงอากาศร้อนจัดๆนะครับเอาแค่ขออภัย เอาแค่เหลือประมาณสัก เนี่ยผมอันนี้ผมยิงเคลียร์จนหมดแม็กนะครับก็มีแก๊สเหลืออยู่หน่อยนึงซึ่งมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับโอกาสที่มันเรียกมันจะได้มีช่องว่างให้กับแก๊สที่จะขยายตัวนะครับแต่หดตัวมันหดอยู่แล้วตามสภาพอากาศนะครับนะก็ประมาณนี้นะฮะอ่ะส่วนเรื่องปืนนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับใช้วิธีการดึงสไลด์ถอยหลังนะครับ นะฮะลั่นไกนะครับทำไมผมใช้วิธีนี้นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับยิ่งตัวมนุษย์เนี่ยยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าสไลด์เขาเป็นพลาสติกนะฮะแต่ตัวนี้เป็นโลหะนะครับมันแข็งกว่าถ้าเราตบบ่อยๆนะครับไอ้เนี่ย เจ้าสไลด์เนี่ยมันจะบิ่นง่ายนะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากหาของแต่งใส่ไปดูร้านลูกี้ครับสไลด์ตัวหนึ่งถ้าเป็นโลหะเนี่ย ก็ก็น่าจะหลายตังค์อยู่นะครับแต่ท่านใดแบบเอ้ยไม่ซีเรียสนะครับว่าต้องเป็นสไลด์แต่งหรือไม่แต่งนะครับหาสไลด์ ดับเบิลยู อี ก็ได้นะครับมือหนึ่งหรือมือสองได้ลองหาดูมันก็ถ้ามือหนึ่งก็จะอยู่ประมาณพันต้นๆถ้าเป็น ห้าจุดหนึ่ง นะประมาณนั้นนะประมาณพันต้นๆถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็คือมันมันไม่ได้เปลี่ยนแค่สไลด์นะมันเปลี่ยนทั้งท่อนอกไอ้ถูกละท่อนอกกับสไลด์เปลี่ยนให้เป็นโลหะก็ได้แค่ของ ดับเบิลยู อี ก็ได้ใช้ด้วยกันได้นะครับผมนะ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทราไลน์ แอท บี เค Airsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ